สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง เราจะขอนำเสนอวิธีการทดสอบเตาขนมถังทองแบบท่อขด ครัวหนูกะต๋องมาดูกันเลยครับ เตาขนมถังทองของเรานั้นใช้ท่อขดให้ความร้อนตามรูปก้นกระทะเป็นวงกลม เพื่อกระจายความร้อนนั้นให้ถึงกระทะทุกกระทะครับ ไม่ว่ากระทะจะอยู่ตรงไหนก็สามารถที่จะปรับแก๊สให้ได้ตามความต้องการ โดยเตาของเรานั้นมีคอนเซปต์อยู่ว่า ร้อนเร็วทันใจ สุกไวตามใจลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะมาปริมาณมากขนาดไหน ลูกค้าไม่ต้องรอนาน เพราะเตาของเรานั้นให้ความร้อนได้อย่างต่อเนื่อง ถ้ามีลูกค้าน้อยเราก็สามารถเบาไฟให้ไฟอ่อนลงได้ ถ้ามีลูกค้ามากเราก็สามารถจะเพิ่มไฟให้ไฟแรงได้ จะสังเกตเห็นเตาของเรานั้น จะมีไฟขึ้นเหมือนเปลวเทียน ซึ่งมีไฟขึ้นเป็นรอบวงกลมตามก้นกระทะ จะให้ความร้อนกระทะได้โดยรอบ เราสามารถที่จะเบาไฟได้ เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟ แล้วดูสังเกตดูเปลวไฟจากเตาของเรานะครับ เมื่อลูกค้าชอบขนมที่มีลักษณะสุกมาก หรือสุกแบบเกรียม หรือสุกแบบพอดี หรือสุกแบบบางๆ ก็สามารถที่จะปรับไฟให้ลูกค้าได้ทุกหัวครับ แรงดันแก๊สทุกตัวจะสามารถปรับได้ทุกกระทะครับ สังเกตดูพอเรานำกระทะมาใส่ เราจะเห็นว่าเปลวไฟจะห่างจากกระทะพอสมควร ดังนั้นความร้อนก็จะส่งถึงกระทะโดยตรงครับ ตอนนี้เราทำเป็นกระทะ 6 ใบสำหรับขายออกตลาดนัดนะครับ เราสามารถปรับไฟได้ทุกจุด จะเป็นวาล์วที่ 1 กระทะตัวที่ 1 นะครับ ก็สามารถเพิ่มไฟและเบาไฟได้ กระทะที่ 2 วาล์วที่ 2 ก็สามารถปรับและก็เพิ่มไฟได้ กระทะที่ 3 กระทะที่ 4 กระทะที่ 5 จนถึงกระทะที่ 6 สามารถปรับให้ความร้อนของไฟได้เท่ากันทุกตัว ในกรณีที่ไฟนั้นไม่เท่ากันขนมเราก็จะสุกไม่เท่ากันนะครับ อีกอย่างสำหรับเตาขนมเรานั้นจะมีข้อดีก็คือไม่ต้องวอร์มเตาเป็นเวลานานครับ ใช้เวลาติดเตาเพียง 10-15 นาทีก็สามารถใช้ได้เลยครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ หากใครสนใจจะสั่งซื้อหรือติดต่อสอบถาม สามารถติดต่อได้ที่เพจครัวหนูกะต๋องได้เลยนะครับ